สำหรับในวันนี้เราก็คงจะคุยกันต่อในเรื่องของการป้องกันหรือการควบคุมโรคพืช โดยเฉพาะในกลุ่มของไม้ผลเรา เท่าที่ผ่านมาเราก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับว่าในแนวทางของการแก้ไขปัญหาหรือในการป้องกันกำจัดโรคพืชนั้นเราต้องมุ่งเน้นไปในเรื่องของการป้องกัน เพราะโรคพืชไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะทำการรักษาล่วงหน้าหรือทำการพ่นสารเคมี ล่วงหน้าได้ ทั้งนี้เนื่องจากว่าในส่วนของโรคพืชเหล่านี้เขาก็จะมีลักษณะของความเปลี่ยนแปลงตามสภาวะหลายอย่าง อย่างในกรณีในไม้ผลเรานั้นเราก็จะพบว่าโรคพืชบางชนิดมักจะเกิดการระบาดในช่วงฤดูฝน และโรคพืชบางชนิด ก็จะระบาดอยู่ในช่วงฤดูหนาว อย่างเช่นในกรณีในฤดูฝนเราก็จะพบว่าในไม้ผลของเราจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับราใบติด ราสีชมพูราไฟทอปธอราหรือในเรื่องของเชื้อราจุดสนิมหรือจุดสลาย อันนั้นมักจะเกิดในช่วงฤดูฝน แต่ในทางกลับกันพอไปถึงในช่วงอากาศที่ร้อนกลางวันและฝนตกในช่วงกลางคืนหรือกลางคืนที่มีสภาวะของความเปลี่ยนแปลงในอากาศ คือกลางวันร้อนจัดกลางคืนชื้นจัด ก็จะเกิดการระบาดของโรคพืชอีกกลุ่มชนิดหนึ่งอย่างเช่นโรคดอกเน่าโรคใบจุด กรณีโรคใบเน่าโรคใบลายและก็แอนแทรกซ์โนด เรามักจะพบว่าโรคพืชเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงกลางวันร้อนกลางคืนมีความชื้นสูง ในขณะเดียวกัน บางโรคพืชเองก็จะเกิดในสภาวะอากาศที่หนาวเย็น อย่างเช่น โรคช่อดอกแห้งช่อดอกแดงของเงาะ จะต้องมีสภาวะอากาศที่หนาวเย็นมีความแห้งแล้ง โรคช่อดอกแห้งของเงาะก็จะเกิดขึ้น หรือแม้แต่ในเรื่องของกล้วยไข่ ถ้าในช่วงของฤดูฝนเราก็จะพบว่าโรคของกล้วยก็จะเป็นโรคใบลายซิคาโตกา แต่ครั้นพอมาถึงในช่วงอากาศที่หนาวเย็น มีความแห้งแล้งความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำ เขาก็จะเกิดโรคใบลายที่เกิดจากเชื้อคาโดสปอเรียมซึ่งก็จะเป็นเชื้อเดียวกับเงาะ ที่เราพบแล้วก็ในดอกร่วงของทุเรียน สิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนในวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของ การแก้ไขปัญหา ในช่วงของการวางระบบการป้องกันโรคเรา ได้พูดถึงการบริหารจัดการโครงสร้างของสวนการทำให้สิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยต่อการระบาด และก็การที่เรามีการใช้ในส่วนของ การใช้สารเคมีในเชิงป้องกัน วันนี้เราก็ต้องมาคุยกันในเรื่องของสารเคมีใน การควบคุมโรคพืชอีกเช่นเดียวกัน คือถ้าเราจะพูดถึงในหลักการทางวิชาการ สารเคมีในการควบคุมโรคพืชนั้นเขาจะมุ่งเน้นว่าในโรคพืชเหล่านั้นเกิดจากเชื้อสาเหตุอะไร และถ้าหากว่าเรารู้จากเชื้อสาเหตุแล้ว จึงจะไปรู้ถึง ชนิดของสารเคมีที่จะเอามาใช้ควบคุม ในกลุ่มของการ พิจารณาเพราะนั้นเวลาที่เขาต้องการตรวจหรือตรวจวินิจฉัยเขาจะต้องนำเชื้อไปเพาะเลี้ยง แล้วก็จึงจะรู้ว่าเชื้อนั้นคืออะไรถ้าในกรณีที่เขาไม่สามารถจะตรวจวินิจฉัยในเบื้องต้นได้แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในสภาพของสวนเราก็คงจะรอเวลานั้นไม่ได้ เราก็จะต้องมาประเมินในการตรวจวินิจฉัยในส่วนของการเบื้องต้น เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะพูดถึงสารเคมีก็เป็นทางเลือกสุดท้าย ที่เราจะเอามาช่วยนะครับในกระบวนการในเรื่องของการป้องกัน การกำจัดเพราะฉะนั้นในภาษาของ นักวิชาการหรือภาษาของเราที่พูดเนี่ยมันจะมีความหมายอยู่ในตัวเดียวกันคือทั้งป้องกัน และก็กำจัด เวลาที่เขาพูดคือสารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคพืช ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกันในสารเคมีเหล่านี้ เริ่มต้นผมได้นำเสนอไปด่วนส่วนหนึ่งว่า โรคพืชถ้าจะรู้ ก็คือต้องตรวจเชื้อ ตรวจเชื้อแล้วถึงจะรู้ว่าใช้สารเคมี แต่ในหลักการเนี่ย เราก็ต้องยึดหลักการในเชิงป้องกัน หลักการป้องกันที่หนึ่งอธิบายมาแล้วก็คือการปรับสภาพสวนไม่ให้เหมาะต่อการระบาด หลักการที่สองก็คือการใช้สารเคมี ในการป้องกันคือเอาสารเคมีไปพ่นในพื้นที่เหล่านั้นเพื่อยึดพื้นที่ไว้ ไม่ให้เชื้อราเข้ามาทำลาย หรือ อีกประการหนึ่งก็คือการเพิ่มจุลินทรีย์คือเชื้อไตรโคเดอร์มาเชื้อแบคทีเรียบาซิลัสซับทิลิสหรือตัวไรซาน เพื่อที่จะให้เขาไปทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครอง ดังนั้นเราต้องมาทำความรู้จักกับสารเคมีในกลุ่มแรกนะครับก็คือสารเคมีในกลุ่มเชิงสัมผัสความหมายของสารเคมีในเชิงสัมผัสนั้นก็คือ เวลาที่เราเอาสารเคมีเหล่านั้นมาทำปฏิกิริยาโดยมีน้ำเป็นตัวละลาย หรือน้ำเป็นตัวแค่เพียงกระจายสารเหล่านี้ให้เจือจางแล้วก็นำพาสารเหล่านั้นไปสู่เป้าหมาย ความหมายของทางโรคพืชเขาจะบอกว่าออกฤทธิ์ในทางสัมผัสก็คือ สารเคมีที่เป็นสารออกฤทธิ์จะไปจับเกาะติดอยู่บริเวณพื้นที่ของพืช หรือว่าในขณะนั้น มีเชื้อราเกิดการระบาดแล้วแล้วเราพ่นสารเคมีตรงนี้ลงไปเขาก็ไปจับเกาะแล้วก็ ทำลายในระบบของเชื้อราเหล่านั้นโดยเขาก็จะมีกระบวนการกลไก นี่คือความหมายสองอย่าง ความหมายคือสารเคมีในเชิงสัมผัส นะครับคือออกฤทธิ์ในเชิงทำลายในลักษณะว่าเขาไปยึดพื้นที่ส่วนหนึ่ง เขาก็ไปจับเกาะอยู่บนพื้นผิว เวลาที่มันมีสารหรือมีเชื้อราก็ไม่สามารถที่จะเจาะ ลงไปในเนื้อเยื่อพืชได้เพราะสารเหล่านั้นไปปกป้องคุ้มครองอยู่ นี่คือความหมายแล้วสารในกลุ่มนี้มีอะไรบ้าง ผมจะไม่อธิบายให้ท่านสับสนหรอกนะครับเพียงแต่ว่า จะให้ท่านนึกถึงภาพให้เห็นว่า เราก็จะคุ้นหู ยกตัวอย่างเช่น สารกำจัด หรือการป้องกันเชื้อราใน copper copper ก็คือสารประกอบทองแดงแต่ว่าสารในลักษณะแบบนี้เราจะรู้จักนำดีอาจจะเป็น copper เขียว copper แดง copper ฟ้า นะครับหรือจะเป็นตัวสารป้องกันกำจัดเชื้อราอื่นๆสารกลุ่มนี้นะครับเขาก็จะออกฤทธิ์ในทางสัมผัส หลักการใช้ก็คือต้องใช้ในเชิงป้องกัน ในการรักษาค่อนข้างจะให้ผลในการรักษาได้น้อย สารเหล่านี้ ถ้าเราพ่นไป เขาก็จะไปแผ่กระจายอยู่บนพื้นผิวของใบหรือของพืช ก็จะไม่มีสารหรือไม่มีเชื้อรามาเกาะอย่างเช่น จุดสลาย จุดสนิมนะครับหรือจะเป็นราใบติด หรือจะเป็นราสีชมพู เพราะฉะนั้นในกรณีตรงนี้เนี่ย เรายกตัวอย่างให้เห็น สารที่เป็นตัวสัมผัสตัวแรก ใช้กับอะไรก็ใช้กับจุดสนิมที่เป็นจุดสีน้ำตาลแดงฟูขึ้นมาหรือจะเป็นราใบติด ราสีชมพู ด้วยเหตุของเขานั้นก็คือเขาทำปฏิกิริยานะครับ ที่จะทำให้โรคหรือเชื้อราเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเกิดการระบาดได้ หรือแม้แต่ในกลุ่มอื่นๆที่เรามักจะคุ้นหูและก็ได้ยินกันตลอดก็อย่างเช่นตัว เบลโนมิล เบลโนมิลที่เรารู้จักคุ้นหูยกตัวอย่างชื่อการค้าอย่างเช่นเบนเลตอย่างนี้ ก็เป็นสารเคมีในออกฤทธิ์ในเชิงสัมผัส ซึ่งเขาก็จะมีผลในการควบคุมโรคพืชได้หลายชนิด ในการควบคุมโรคพืชเหล่านี้เรามักจะใช้กับในส่วนของเชื้อราหลายๆตัวซึ่งเรามักจะใช้กับในช่วงของระยะดอกระยะผลอ่อนอย่างเช่น กรณีของการควบคุมโรคใบจุดหรือโรคผลเน่าต่างๆ เพราะฉะนั้นสารในกลุ่มนี้ก็คือสารในกลุ่มเชิงสัมผัส หรืออีกกลุ่มหนึ่งที่เรามักจะคุ้นหูและก็ได้ยินกันตลอดก็คือ ในกลุ่มของแมนโคเซป สารแมนโคเซปนั้นก็ถือเป็นกลุ่มสัมผัส ใกล้เคียงกับในกลุ่มของ เบลโนมิล เขาออกฤทธิ์ในเชิงสัมผัสเช่นเดียวกัน โดยมีฤทธิ์ในการป้องกันโรคพืชได้อย่างกว้างขวาง เพราะนั้นก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เราจะใช้เอามาเป็นหลัก ในการควบคุมโรคพืชในระยะที่มีสภาวะอากาศร้อนกลางวันหรือชื้นกลางคืนหรือเรารบพบกันในลักษณะของโรคใบด่างโรคใบรายโรคใบจุดต่างๆนั่นก็คือกลุ่มของ ชื่อสามัญของเขาเรียกว่าที่ว่าแมนโคเซป หรืออีกกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นกรณีของตัวแคปแทน แคปแทนเป็นชื่อสามัญ นะครับ เวลาที่ท่านไปซื้อสารเคมีในการควบคุมโรคพืชนั้นท่านต้องยึดชื่อสามัญเป็นหลัก ส่วนชื่อการค้านั้นจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เรายึดชื่อสามัญเป็นหลักแล้วเราก็ชื่อการค้าแล้วก็ชื่อบริษัทที่เรามั่นใจ สารในกลุ่มนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการป้องกันโรคพืชได้หลากหลายแล้วก็กว้างขวาง โดยเฉพาะในกลุ่มของสารกลุ่มนี้เนี่ยเขานิยมใช้ในพื้นที่ที่ มีร่มเงามาก เขาก็จะเป็นสารที่ไปจับเกาะไปปกป้องคุ้มครอง แคปแทนถือว่าเป็นตัวที่ มีประสิทธิภาพในเชิงป้องกัน เขาก็จะไปกระจายอยู่บนพื้นที่ อย่างแคปแทนนั้นอาจจะมีกรณีหนึ่งคืออาจจะมีสารออกฤทธิ์ในเปอร์เซ็นต์เข้มข้นที่แตกต่างกัน อาจจะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมี เจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับ มีเงื่อนไขพอสมควรว่า ถ้าในกรณีที่มีสภาวะอากาศหนาวเย็นหรือว่าแห้งแล้ง ตัวแคปแทนนั้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางครั้งมีโอกาสเป็นพิษต่อพืชได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของในปัจจุบันเขาจึงพยายามที่จะผลิตแคปแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมา นี่ก็คือตัว สารอีกตัวหนึ่งที่เรารู้จักกันดีในพื้นที่ในภาคตะวันออกในกลุ่มไม้ผลเรา ที่เราจะนำมาใช้ในการควบคุมโรคพืชโดยเฉพาะนะครับในช่วงที่มีน้ำค้างหรือมีอากาศหนาวเย็นหรือมีสภาวะที่ ระดับความชื้นสัมผัสในอากาศค่อนข้างจะต่ำ สารในกลุ่มนี้ค่อนข้างจะมีบทบาท แล้วก็มีผลในการป้องกันได้ได้ดีทีเดียว หรือในอีกส่วนหนึ่งที่เรารู้จักกันดีในเรื่องของกำมะถันหรือซัลเฟอร์ กำมะถันเองนะครับก็ได้จัดให้เก่าไปอยู่ในกลุ่มของสารเคมีในการควบคุมหรือในการป้องกันโรคพืชโดยเฉพาะในเรื่องของราแป้ง ใครที่ปลูกเงาะก็มักจะพบ กับกำมะถันเป็นประจำในอดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ใช่แค่นั้นนะครับในส่วนของกำมะถันเองหรือราซัลเฟอร์นั้นเขาก็ยังมีผลในการป้องกันในกลุ่มของสัตว์ศัตรูพืชก็คือไร เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่เราจะใช้ซัลเฟอร์มาควบคุม เราก็จะต้องยึดหลักการว่า เขาเหล่านั้นเนี่ยไม่เหมาะต่อการเจริญเติบโตหรือการขยายพันธุ์ในกลุ่มของโรคพืช และยังมีชื่อสารเคมีอีกมากมายนะครับที่ผมจะไม่นำมากล่าวเพราะว่าจะทำให้ท่านสับสน คือถ้าเราจะพูดถึงสารเคมีในเชิงสัมผัสในบ้านเราเนี่ยมีไม่กี่กลุ่มครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ copper นะครับซึ่งอาจจะแตกตัวออกไปอีกในหลากหลายลักษณะ ผมทวนให้อีกครั้งว่า copper เอง copper มีอะไรบ้างมี copper oxychloride อย่างเช่นตัวผลิตภัณฑ์ของเอราวัณโคปีนามีความเข้มข้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มี copper sulfate ก็คือคูพล็อก แซด เอฟ นอกจากนี้ยังมีสารประกอบในส่วนของ copper อีกก็คือตัวคอปเตอร์ของ คิวแม็ก นี่คือการแตกตัวเป็นรายละเอียดย่อยๆ ในปัจจุบันสารเคมีในกลุ่มเชิงสัมผัสเองก็ได้มีวิวัฒนาการเพิ่มประสิทธิภาพ ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ผมยกตัวอย่างเช่นตัวเบลคุด เบลคุดเองนั้นไม่ใช่เป็นสารเคมีในเชิงดูดซึมนะครับเขาเป็นสารในกลุ่มออกฤทธิ์ในเชิงสัมผัส แต่ว่าเขามีคุณสมบัติพิเศษ ที่สามารถที่จะทำงานได้หลากหลายเข้าทำลายเชื้อราได้หลายวิธีและก็ออกฤทธิ์ทันทีที่ไปสัมผัส นี่คือคุณลักษณะแต่ก็ยังจัดอยู่ในกลุ่มของสารป้องกันกำจัดเชื้อราในเชิงสัมผัส ซึ่งนอกจากนี้ยังมีสารเคมีเฉพาะเจาะจงอีกหลายตัวนะครับที่ยังคงออกฤทธิ์ในเชิงสัมผัสแต่ว่าเราจะไม่เอามานำเสนอเพื่อให้ท่านเกิดการสับสน ที่เรายกตัวอย่างมาแค่เพียงเท่านี้ก็ถือว่าพอเยียงพอต่อการที่จะใช้ในไม้ผล หรือในพืชเกือบทุกชนิดแล้ว เฉพาะสารในเชิงสัมผัส ทีนี้เราก็ต้องมาดูอีกกลุ่มหนึ่งครับก็คือสารในลักษณะที่เราเรียกว่ากลุ่มดูดซึม คำว่าดูดซึมหมายความว่า เวลาที่เราพ่นสารเคมีเข้าไปแล้วในส่วนของพืช พืชหรือสารเคมีเหล่านั้นสามารถที่จะซึมซับผ่านเข้าไปในเนื้อเยื่อพืช เข้าไปในจุดต่างๆแล้วก็อาจจะมีการเคลื่อนย้ายได้บ้าง ไม่ได้บ้าง แต่ว่าในหลักการสำคัญก็คือเขาจะต้องซึมผ่านเนื้อเยื่อเข้าไป ข้อดีของเขานั้นที่ใช้เป็นสารในกลุ่มดูดซึมก็เพราะว่า ถ้าเป็นสารเคมีในเชิงสัมผัสมันก็จะไปมีผลกระทบกับแสงแดด ฝนตก อุณหภูมิความร้อนความแห้งแล้งซึ่งก็จะไปเป็นส่วนทำลายในเรื่องของสารออกฤทธิ์ แต่ในเชิงกลับกันถ้าหากว่าเป็นกลุ่มของสารดูดซึม เขาก็จะซึมพัดซับผ่านผิวเนื้อเยื่อลงไปอยู่ในเนื้อเยื่อพืชซึ่งฝนตกแดดออกฟ้าร้องก็ไม่ได้มีผลถ้าเขาซึมซับเข้าไปแล้วและเขาก็จะมีผลในการคุ้มครองได้ยาวนาน หรือสามารถที่จะปกป้องคุ้มครองโรคพืชได้อย่างยาวนาน แต่สารในกลุ่มเหล่านี้นะครับค่อนข้างจะมีข้อเสียก็คือ เวลาที่เรานำมาใช้ในทางการเกษตรเนี่ยบางครั้ง เชื้อราเขาบอกว่าเชื้อราเนี่ย ถ้าไปทำลายแล้วเชื้อรามันไม่ตาย มันก็จะกลายเป็นตัวที่สามารถปรับตัวแล้วก็ดื้อต่อสารเคมีได้ง่าย เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยสารเคมีในกลุ่มพัฒนาที่เพิ่มขึ้นมานั้นมีมากมายหลากหลาย แต่ตัวที่เป็นพื้นฐานสำคัญของเรานั้นก็คือที่เรารู้จักกันดีครับอย่างเช่นคาเบนดาซิม คาเบนดาซิมเป็นสารในกลุ่มดูดซึม ในการ ควบคุมโรคพืช แล้วก็ในส่วนของกลุ่มอื่นๆนะครับที่เรารู้จักกันดี อย่างเช่นตัว คือเรามาทำความเข้าใจกันว่าสารเคมีในกลุ่มปัจจุบันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้ว เป็นสารเคมีที่มีฤทธิ์ ในการเข้าไป ซึมซับ แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะเวลาที่ยาวนานอันเนื่องมาจากเขาซึมซับผ่านผิวเนื้อเยื่อลงไป มีสารน้อยชนิดนะครับที่จะมีการเคลื่อนย้าย ผมอธิบายอธิบายตรงนี้ก่อนครับว่า สารดูดซึมก็คือดูดซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าเคลื่อนย้ายนะครับ กรณีของคำว่าเคลื่อนย้ายนั้นหมายถึงว่าต้องไปในส่วนต่างๆของพืชเช่นจากพ่นใบแก่สามารถเคลื่อนไปใบอ่อนได้อันนั้นคือเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายไปทางท่อน้ำท่ออาหารอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นความหมายแค่เพียงว่าซึมซับผ่านผิวเนื้อเยื่อลงไปเท่านั้น ยกตัวอย่างอย่างเช่นคาเบนดาซิมโปรคอลาดโปรฟิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนหรืออื่นๆซึ่งในส่วนข้อดีของเขาก็ได้อธิบายว่าเขาสามารถที่จะทนทานออกฤทธิ์ได้ยาวนานแต่ข้อเสียของเขาก็คือ ถ้าเขา ไปทำงานแล้วไม่สามารถควบคุมโรคพืชได้ ก็จะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาคือกลุ่มเชื้อราโรคพืชเหล่านั้นก็จะดื้อต่อสารเคมีเหล่านี้ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนะครับเวลาที่เรานำเสนอเนี่ยเราจึงพยายามที่จะให้ท่านเห็นภาพว่า ถ้าในช่วงของการป้องกัน เราใช้ยาประเภทเชิงสัมผัส สัมผัสแล้วถ้าเรายังพบว่ามีการระบาดของโรคพืช เราก็จะต้องให้ท่านเลือกใช้ยาเฉพาะเจาะจง กับโรคพืชเหล่านั้น อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น เชื้อราไฟทอปธอรา ไฟทอปธอราเองนะครับเขาก็จะมีในกลุ่มของตัวฟอสเอทิลอลูมิเนียม ก็คือพวกอารีเอต หรือในส่วนของ เมทราซิล ซึ่งในส่วนของสองตัวนี้คือตัวหลักๆแต่ว่าในส่วนของตัวหลักเหล่านี้เขาก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน อย่างเช่นถ้าเป็นเมทราซิลเขาจะมีคุณสมบัติทางดินเข้าทางระบบรากได้ดี แต่ถ้าเป็นตัวฟอสเอทิลอลูมิเนียม หรืออารีเอตเนี่ยเขาก็จะซึมซับผ่านเข้าทางเนื้อเยื่อทางใบได้ดี อันนี้คือสารเคมีในกลุ่มที่เรารู้จักกันดี แต่ว่าพอมาระยะหลังเราก็จะมารู้จักกันในส่วนของกรดฟอสฟอริก กรดฟอสฟอริกก็มีคุณสมบัติที่จะไป หยุดกระบวนการขยายพันธุ์ของเชื้อรา อันนี้ก็คือกลุ่มยาเฉพาะ ซึ่งในปัจจุบัน ก็มีวิวัฒนาการหรือพัฒนาการเพิ่มเข้าไปอีก จากกรดฟอสฟอริกมาเป็นตัวฟอสไฟต์ ฟอสไฟต์ก็มีคุณสมบัติในการเป็นสารควบคุมโรคพืช ในกลุ่มของเชื้อราซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงของสภาวะอากาศที่มีความชื้นสูงโดยเฉพาะในกลุ่มของไฟทอปธอรา ยังมีอีก ตัวอื่นๆอีกหลายกลุ่มทีเดียวนะครับแต่ว่า ผมอธิบายมาถึงตรงนี้เพื่อให้ท่านได้คุ้นเฉพาะ ที่มีความจำเป็นและเราก็รู้จักกันดี กลุ่มอื่นๆที่กลุ่มใกล้เคียงกัน อย่างเช่น ในกลุ่มของตัวโปรคอลาด จริงๆแล้วโปรคอลาดนั้นมีคุณสมบัติในการควบคุมโรคอื่นๆได้หลายชนิด รวมถึงในส่วนของเชื้อราไฟทับโทราด้วยนะครับแต่ไม่ใช่โดยตรง ต่อมาในระยะหลัง นักวิชาการหรือผู้ที่ทำงานอยู่ในวงการเคมีเกษตรก็พบว่าถ้าเราเอาสารเคมีสองกลุ่มมาร่วมกัน ความหมายก็คือเอาสารเคมีในเชิงสัมผัส มาร่วมกับสารเคมีในกลุ่มดูดซึม ก็จะทำให้ผลในการควบคุม หรือการปกป้องคุ้มครองโรคพืชเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อหลังจากที่เราทำการพ่นไปแล้ว สารเคมีในการสัมผัสจะไปทำลายเชื้อราในลำดับที่หนึ่ง ให้เชื้อรานั้นอ่อนแอแล้วสารเคมีในกลุ่มดูดซึมก็จะทำงานต่อไปในระยะยาว ผมยกตัวอย่างเช่นเมตาลักซิลเอาไปบวกกับอะไรก็ไปบวกกับแมนโคเซตในการควบคุมไฟทอปธอราหรือในส่วนของแคปแทน แคปแทนเอาไปบวกกับอะไรก็ไปบวกกับคาเบนดาซิมในการควบคุมโรคดอกร่วงดอกเน่าดอกแห้ง หรือ โปรคอราด โปรคอราดออกฤทธิ์ในเชิงสัมผัส แต่ว่าถ้าเอามาร่วมกับในกลุ่มของคาเบนดาซิม จะทำให้ทั้งสองตัวออกฤทธิ์ร่วมกันทั้งดูดซึมและก็สัมผัส ก็จะให้ผลในการควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือแม้แต่ในปัจจุบัน ในกลุ่มของการพัฒนาการในการควบคุมโรคพืช ก็ย่อมตัวไฟทอปธอร่าตัวเดียว นอกจากในส่วนของการนำเอาผลิตภัณฑ์มาร่วมกันแล้ว อย่างเช่นตัว โพลีอะฟอส โพลีอะฟอสนั้นก็คือในกลุ่มของฟอสฟอริก ก็ยังเอาไปร่วมกับในกลุ่มของเมตาลักซิล หรือเมตาลักซิลเองก็เอามาร่วมกับฟอสไฟ ก็จะให้ผลในการควบคุมได้ดี เพราะนั้นในประเด็นตรงนี้เนี่ยบางครั้งก็อาจจะเป็นการคุมกันระหว่างสองโรคพืชโดยเฉพาะอย่างกรณีเวลาที่เกิดการระบาดเฉพาะโรคเฉพาะโรคนั้น ที่ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นไฟทอปธอรา ทีนี้มาดูตัวอย่างอีกอย่างเช่นกรณีของ ราใบติดหรือราสีชมพู ซึ่งมักจะเกิดจากเชื้อที่เขาเรียกว่าราเมือกหรือราน้ำเป็นพวกคอร์ติเซียมนะครับ หรือในส่วนของเชื้ออื่นๆ ก็คือพวกไรซอกโทเนียหรือพวกคอร์ติเซียมก็ตาม เราก็จะต้องมาร่วมกันระหว่างการใช้ สารในกลุ่มที่ควบคุมเฉพาะ อย่างเช่นตัวกลุ่มของวาลิดาไมซิน เอามาร่วมกับในส่วนของกลุ่ม ฟอสไฟ เอามาร่วมกับกลุ่มฟอสไฟที่ผมเคยนำเรียนว่าเอาวาลิดามาบวกฟอสคอป หรือ อย่างกรณีที่ท่านใช้ในปัจจุบัน กรณีเรื่องโปรฟิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนหรือสารเคมีเฉพาะที่ควบคุมราสีชมพู นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามักจะพบหลายกลุ่มใหม่ๆที่ผมขออนุญาตเรียกชื่อการค้านะครับอย่างเช่นตัวเฮดไรออติวานาติโวหรือว่าคาวาเคียว ของ เจียไตเนี่ย เขาจะเป็นกลุ่มใหม่ หากท่านเอามาใช้ในการควบคุมโรคพืช แล้วถ้าเราเอามาร่วมกับสารในกลุ่มเชิงสัมผัส เขาก็จะให้ผลในการควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ ตัดปัญหาในเรื่องของการดื้อต่อสารเคมีได้พบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขสวัสดีครับ
ถึงมันจะยากกว่าที่เราคิด ถึงมันจะผิดช่างมันเปอะไร เปิดฟังรายการอาจารย์ดนัยเป็นเพื่อนคู่ใจในยามมีปัญหา มีปัญหา